Side mission นี่มันมากบอกไว้เลย มันสุดๆ <laughs> เอ่อชื่อว่า Black Belle เราต้องไปหาหญิงม่ายคนหนึ่งชื่อว่า Black Belle นะครับ Black Belle เนี่ยครับ มันจะอยู่ใน ตาม map นี้เลย นะครับ คือเราต้องไปช่วย เราต้องไปช่วย สาวม่าย อ่าเหมือนกับว่าเราจะต้องไปถามสาวม่ายคนนี้คือไม่ได้สาวหรอกป้าคนนี้เอางี้เราเรียกว่าป้าดีกว่าเออเนี่ยอยู่ในโอ้โหอยู่ในอยู่ในบ้านร้าง คือเหมือนกับว่า ป้าคนนี้เขาเป็น เขาเขาเคยเป็นเขาเคยอยู่ในแก๊งแก๊งหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งเราอยากจะไปถามข้อมูล อะไรประมาณเนี้ยนะ อ้าวตกเนี่ย เนี่ยดูดิ โอ้โหกางเกงยีนเลอะหมดเลยเนี่ยเราก็จะไปเคาะประตูบ้านของป้าเขาเนี่ยนี่ อยู่ there Black Belle ชื่อว่า Black Belle อยู่ Bounty Hunter เป็นนักล่าหัวหรือเปล่า
You Black Belle?
เนี่ย Black
I'd like to talk to you about your Wild West days.
เนี่ย คืออยากจะถามเรื่อง
Care much for redheads.
แก๊งอะไรเงี้ยอืม
You got any friends as bounty hunters?
มันกลัวพวกล่าหัว พวกล่าหัวอะไรเงี้ยตำรวจนักล่าหัว
Unload them boys here and you
น่ะนักล่าหัวนี่ ตามมาเลย
Those bounty hunters.
those bounty hunters
My luck had run out sooner
อืม
sooner.
คือเหมือนกับว่า เราจะไปเขียน
No, no.
เราจะไปเขียน story เกี่ยวกับ Black Black Belle อะไรเงี้ยนะ แล้วก็เราก็ต้องการข้อมูลมา interview อะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ย
Me against
ต้องการถ่ายรูปอะไรประมาณเนี้ย
a wasted time and nitroglycerin.
อ่า แต่ว่า สายไปซะละไอ้พวกนักล่าหัวนี่แม่ง
Story done.
มาจะมาฆ่า Black Belle แล้ว เราก็ต้องช่วย นี่
Whole place is
เอาแล้วมีระเบิด
Black Belle,
Black Belle
I got a contract
เนี่ยมี contract สำหรับ
your life or your liberty. We'd sooner it be liberty.
อืมมีมีระเบิดด้วยครับ มีระเบิดด้วยเพราะว่า
Here, let me take a look at it.
มามาเข้ามาใกล้สิ ดูดิ เดี๋ยวกดระเบิดเลยช่วยมันกดระเบิด เอาแล้วตึม ตึม ยิงไปก่อน เมื่อกี้กดระเบิดไปแล้วนะ แต่คัดแต่อัดไม่ทันมีปัญหา ไม่เป็นไรโอ้เชี่ยมันมี มีปืน มีปืนกลด้วยอ่ะ
Price don't matter.
อ้าวยิงให้หมด ยิงให้ตาย ยิงให้หมด ยิงให้หมด อืม Black Belle Black Belle เราต้องช่วย Black Belle ไว้ นี่ เอาเอาเอา อืมเลือดใกล้หมดแล้วครับ เลือดใกล้หมดแล้ว อ่า เอาดิระเบิดเลยครับ ตัวที่สอง กดระเบิดแล้วก็ยิงแม่งไอ้หานี่ นั่นไง ยิงนัดเดียวจอดเลย อื้อหือ อย่างเท่ หมดละ แม่งมาหลายตัวนะ
You got them scalp hunters off your back.
อื้อหือ
Uh, for now.
For now. So, you gonna tell me about your Wild West days? Running with Jim Boy Calloway?
Little boy Calloway?
<laughs> Little Boy Calloway
The only running he did was away from a fight. And that's about the end of it.
Well, man's apparently a famous gunslinger.
Yep, so they say.
เนี่ยก็คุย กัน
But, uh, don't get what's famous confused with what's true.
คือมันต้องการ มาอาร์เธอร์นี่
When's the last time that life he was
ต้องการแบบมา อันนี้เป็น side mission นะนะ ไม่สำคัญอะไรมากหรอก แต่ว่าก็ดูความมันของมัน ไป
You know, newspaper writers are
อ่า คือมันอยากจะมาถามเรื่องคอลเวย์ จิมคอลเวย์ที่เป็น คือ Black Belle นี่เป็นเหมือนกับหนึ่งใน หนึ่งในคนในแก๊ง ของ
famous now, I guess.
คอลเวย์อะไรเงี้ย ก็มันก็ถามถาม
Longer ago.
อืม
All right. I'm gonna need your picture, too.
เราก็ต้อง
Trouble.
ถ่ายรูปมัน ด้วย
Sure, no trouble at all. Can't be worse than those awful drawings on the wanted posters.
<laughs> บอกว่าแม่งกูมีมีรูปกูอยู่เต็มเมืองเลยแม่ง เป็นผู้ต้องหาอะไรเงี้ย นี่ก็ถ่ายรูป โอ้โห ดูกล้องแม่งวินเทจมากอะ
Ready? How do you want it?
สุดยอด
Like this?
ถ่ายรูป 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 เต็มโฟกัสหน่อย อืม ให้มันเต็มตัว ถ่ายรูป ถ่ายรูป อืม โอ้โห แม่งมี manual ด้วยนะ Disable Focus Enable Focus Zoom ถ่ายรูป เรียบร้อยแล้วล่ะ
Got it.
Then I guess I'll be on my way.
อืม
Here.
Black Belle Black Belle
Well, thank you, Missus Bell.
และเราก็จะไม่เห็นนางอีกเลยในทั้งเกม
Been running for twenty years. Suppose I'll be running till I drop. Just the way it is.
เนี่ยแหละ
Good luck.
หมด mission แล้วครับผม อืม เนี่ยแหละ เราก็ <laughs> เหมือนเดิมตามเดิมครับ Bounty Hunter มาดูดิ มันมีอะไรในกระเป๋าบ้าง มีอะไรบ้างเนี่ย ได้ตังค์มาสองดอลโถ Revolver Cartridge Open Bitters เนี่ย มีอะไร Revolver Cartridge เนี่ย Bitters ยา ยา มียา มีอะไร ยาขม ยาขม แม่งมียาขมด้วยเสือโอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย ดูดิ หยิบอะไรได้หยิบ โลกนี้มันเป็นโลกที่โหดร้าย เราหาอะไรไม่ได้ง่าย เราก็ต้องหยิบขโมยเอา <laughs> ยิงนกเล่นดีไหม <laughs> Black Belle ก็จบลงนะครับ ไม่มีอะไร